สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ เอ่อ ทำซีน็อก เสร็จแล้วนะครับ จะเอามาลองตัดดู จริงๆอ่ะลูกค้าสองเจ็ดนะ ไซส์สองเจ็ดนะ สติกเกอร์นี่สองเจ็ดเลยนะ บี ซี สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ พอหยิบมาทำ เอ้า มันเป็นสองสี่นะฮะ ไม่ใช่สองเจ็ดนะครับ เป็นเครื่องสองสี่แต่ แต่ว่าลานมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลย ผมงงมากเลยนะ งงมากเลย ก็ เมื่อวานขายราคาในสองเจ็ดไป แต่ว่าเดี๋ยวค่อยปรับราคาให้เขาเอานะครับสองสี่เสร็จละ ตัวนี้ทำเยอะมากเลยทำเยอะมากๆเลยนะครับ ข้างในข้างนอกทำ บูทเปลี่ยนใหม่หมดเลย นิ่งกิ๊บเลยนะครับ ตัวนี้นิ่งมากแฮนด์เฮิร์นใส่ให้ใหม่หมด ตัวนี้ ก็เดี๋ยวลองถามเจ้าของดูก่อนนะครับ ว่าจะรับหรือไม่นะครับ แต่จริงแรงมากเลย นะฮะ ถ้าไม่รับเราก็ขายในราคาสองสี่นะฮะ คุ้มเลยนะฮะ ตัวนี้ใครซื้อไปนี่ เป็นเครื่องที่เดิมมันไม่ค่อยสวยหรอก นี่เรายังไม่ได้แว็กนะครับ ถ้าแว็กก็เงาขึ้นมาอีกนิดนึง นะสีสัน แต่ภายในนี้แทบจะร้อยเลย ถังหนึ่งเปลี่ยนใหม่ บูทใหม่ แฮนด์ใหม่ เอ่อกองเกิงขบงขบูใหม่หมดนะครับ มีลูกค้ามานั่งดูบอกโอ้โห ตัวนี้ทำเยอะมาก บอกใช่พี่ เอาไปให้คุ้มเลย นะ ลองฟังเสียงดู อ่า โชคขึ้นแล้วปุ๊บลงแล้ว ลองตัดดู มันเร่งได้มันดีมากเลยพี่ มันเร่งมันมือมากเลย น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองทำดูถ้าเกิดเขาไม่รับก็เก็บไว้ใช้ที่ร้าน นะครับ คือต่างคนต่างเข้าใจผิดนะ ผมไปเห็นเนี่ยมาสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ พอเอ๊ะเราก็สงสัยว่าสองเจ็ดมันเล็กจังเลยวะ แกะออกมาเป็นสองสี่นะฮะ แต่เอาละ แรงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลดราคาไปให้ ตัวนี้เดิมขาย สองเจ็ด เป็นราคา สามพัน สามพันแปด ตัวนี้ก็เอา สามพันห้า พอแล้วนะฮะ สามพันห้า ปลายทางก็ สามเจ็ด แจ๋ว ไปรับจ้างได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ